นะครับกับผ้าลายขอพระราชทานเนี่ยของอำเภอบ้านหมี่ถือเป็นแหล่งทอใหญ่ที่สุดอยู่พื้นที่ไหนบ้างครับ
ครับผมก็คือโดยวิถีชีวิตนะครับแล้วก็โดย การประกอบอาชีพของคนบ้านหมี่เรานะครับเกือบจะมีอยู่ทุกตำบลนะครับใน 22 ตำบล 157 หมู่บ้าน นะครับส่วนใหญ่ก็มีในตำบล นะครับตำบลโพนทองหินปักนะครับแล้วก็ จะเรียกว่าเกือบทุกตำบลนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องเรามีเวลานะครับมีเวลาว่างจากการประกอบอาชีพอื่นๆนะครับหรือบางท่านก็เป็นอาชีพหลักไปเลยนะครับในเรื่องของการทอผ้านะครับแล้วก็เรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ลายต่างๆเราก็ได้ มีการที่จะ ศึกษาค้นคว้าเรียนรู้นะครับพัฒนาต่อยอดกันอยู่ตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นถ้ามาที่นี่นะครับเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของลายผ้าความเปลี่ยนแปลงของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ ได้มา ถ้ามาเลือกซื้อนะครับถ้าท่านมากันเป็นประจำหรือว่าได้มากันเป็นระยะระยะเนี่ย นะครับก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงกันตรงนี้ครับผม
ครับหลังจากที่กลุ่มแม่บ้านเนี่ยได้ลายขอพระราชทานมาแล้วเนี่ย ทำให้แม่บ้านมีรายได้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ต้องถือว่าในช่วงนี้นะครับเรื่องในช่วงของสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดเนี่ยนะครับ เรื่องของการประกอบอาชีพก็อาจจะได้รับผลกระทบนะครับแต่ส่วนของ การทอผ้านะครับกลุ่มทอผ้ากลุ่มอาชีพของเรานะครับแทบจะเรียกว่าไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมายนะครับเรายังคงสามารถที่จะปรับตัวแล้วก็ ทำการทอผ้ามีผลงานมีผลิตภัณฑ์นะครับมีผ้ามาส่ง นะครับมีช่องทางในการส่งเนื่องจากการเรียนรู้และปรับตัวของกลุ่มอาชีพเรานะครับสามารถ ทำได้เป็นอย่างดีครับจึงกล่าวได้ว่า นะครับแล้วก็มียิ่งมีผ้าลายขอพระราชทานนะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ นะครับที่พวกเราจะได้นำเสนอในรูปแบบต่างๆนะครับที่เราจะเห็นนะครับเป็นลายตัว S นะครับได้ปรับได้ช่วยกันออกแบบดีไซน์นะครับเป็นความหลากหลายนะครับเป็นที่ต้องการแล้วก็เป็นที่นิยมชื่นชอบนะครับแล้วก็เป็นที่เรียกร้องของท่านที่มาเยือนนะครับแล้วก็มีการ ฝากซื้อนะครับสอบถามฝากซื้อมีการ ขอให้ส่งตัวอย่างต่างๆไปให้ดูมากมายนะครับก็ได้ทางนะครับคุณแสงจันทร์ของเรานะครับที่เป็นประธานกลุ่มนี่แหละครับได้ช่วยกันนะครับใน
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าใครมาซื้อที่นี่ก็เหมือนว่าอยากดูการทอหรือดูการมัดอะไรเราก็จะมีให้ดูค่ะว่าความยากง่ายของการผลิตเป็นยังไงแล้วก็เราก็ทำจากกลุ่มชาวบ้านจริงๆเหมือนว่าตอนเนี้ยซึ่งแบบ ฟ้าฝนก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะสู้ภัยโควิดได้ยังไงเราก็หันมาทำเกี่ยวกับที่ได้ลายผ้าพระราชทานมาชาวบ้านก็จะมีรายได้พอจะ อยู่ตรงนี้ได้ค่ะเพราะว่าหนึ่ง การดำรงชีวิตเราก็ต้องจับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดไปอะค่ะแล้วก็ซึ่งจะได้ลายผ้าพระราชทานมาแล้วก็ได้ท่านนายอำเภอแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่ช่วยกันสนับสนุนกลุ่มของเราอะค่ะเพื่อจะให้ชาวบ้านในอำเภอบ้านหมี่มีรายได้ขึ้นมา เนื่องจากว่า ฟ้าฝนก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมคะเราก็ยังจะได้มีรายได้ตรงนี้เสริมเข้ามาแล้วก็โควิดก็มาอีกเงี้ยแต่ การทำงานอันเนี้ยคือเราก็เหมือนไม่ได้รวมกลุ่มกันเยอะเราก็แค่จะมารับงานแล้วก็แจกจ่ายงานไปทำกันตามบ้านอันนี้ซึ่งมันไม่เป็นปัญหาค่ะ
ก็คือถึงแม้โควิดจะมาแต่ชาวบ้านยังมีรายได้จากการทอผ้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ รายได้จากตรงนี้เข้ามาจุนเจือชาวบ้านก็ไม่ถึงกับเดือดร้อนเท่าไหร่อะค่ะก็ยังอยู่กันได้ค่ะ